ยามค่ำคืนสงัด ณ วัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง เงาร่างปริศนาไร้รูปเลื้อยเข้าใกล้คัมภีร์โบราณศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอย่างเงียบงัน ส้ม แมววัดสีส้มตัวอ้วนที่ปกติเอาแต่นอนขดอย่างเกียจคร้าน กลับพลันลืมตาโพลง ดวงตามันฉายแวววาวแปลกประหลาด ไม่เหมือนแมวบ้านทั่วไปแม้แต่น้อย เงาดำทะมึนนั้นพุ่งเข้าหาคัมภีร์หวังช่วงชิงสมบัติล้ำค่า ทว่าส้มกลับคำรามต่ำจากลำคอ สิ้นเสียงดุจเวทมนต์ ดวงตามันเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ ลำแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกจากดวงตาเข้าปะทะเงาดำทันทีที่มันแตะคัมภีร์ เสียงกรีดร้องโหยหวนไร้รูปดังขึ้นสถานวิหาร เงาร่างชั่วร้ายนั้นสลายหายไปในอากาศราวกับไม่เคยมีอยู่จริง คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัยไร้รอยขีดข่วน ส้มสะบัดหางเบาๆสองสามครั้ง ก่อนจะกลับไปนอนขดราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทิ้งไว้เพียงปริศนาและความมหัศจรรย์ ว่าแมววัดขี้เซาตัวนี้ซ่อนพลังเหนือธรรมชาติอะไรไว้อีกบ้าง หรือมันแท้จริงแล้วคือผู้พิทักษ์โบราณที่เฝ้ารอเวลาเผยตัวกันแน่